นี่ครับ นี่ครับเวลาอยู่ในน้ำทะเลจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ถือว่าขึ้นระดับ1 เมตรนะฮะหรืออาจจะไม่ถึง1 เมตรนะครับ แต่ถ้ามันขึ้น2 เมตรจะลูกโตนี้ครับ ที่นี่บางเบิดนะครับ อยู่หน้าหาดของจันทิมารีสอร์ทครับนี่ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหมาแล้วครับ เย้ ล่ะ เฮ้
You want again?
Yeah.
Are you? You need to test stand up.
Okay.
Go back, go back. Yes, nice.
ลองอีกทีครับโห เมื่อกี้ นอนไว้เฉยนะเดี๋ยวต่อไปอาจจะนั่งได้นะฮะ แต่ว่าติดที่ Selfie นะไม่รู้จะนั่งได้เปล่า ลองดูครับ แดดเริ่มร้อนแล้วครับ คลิปนี้เพื่อเพื่อนๆนะครับ <laughs> ลองเล่นดู ก็ต้องรอคลื่นให้มันโตนี้นะฮะ ช่วงนี้คลื่นยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ You buy no work? You no play?
Sorry?
You buy no play?
I don't know.
<laughs>
Perhaps.
ก็จะมาเป็นช่วง
Okay, coming. Coming?
โอเค กำลังจะมาแล้วครับ
Perfect. This one is perfect.
เดี๋ยวลอง ยืนดู
Okay, stand up, huh?
โอเค อึ๊บ เย้ ยูฮู ขึ้นไม่โตขึ้นไม่โต ขึ้นไม่โต ไปนู่นแล้ว ขึ้นมันไม่โต ขึ้นไม่ยอมโต โอ้ยนู่นแล้ว
Again?
ฮะ
Again?
ลองดูอีกรอบนึง Little small wave น่าจะไม่ยากนะครับ ลองดู ก็ถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นมาเล่นได้นะครับที่บางเบิดนะ จะต้องว่ายน้ำเป็นนะครับสำหรับ เล่น surfboard นะฮะ แล้วก็ไม่กลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะน้ำมันตื้นนะน้ำ ก็แค่ ไอจุดที่เราเล่นก็แค่ ถึงหน้าอกนะฮะ
Island people, look you.
<laughs> I joking about her. <laughs> I joking. <laughs>
Yeah, but
Cannot play.
it's good to test.
Professional. Good นะ Okay. Good step.
Not dangerous, very easy.
Yeah.
No, not a lot of water. Okay, oh, it's okay.
มายังครับ มายังครับ รอเครื่องอยู่ Surfboard, professional surfboard. You are teacher? <laughs>
Yes, I'm.
Oh, teacher surfboard นะครับ เล่นเก่ง
Okay, for you.
โอเค
Ready?
โอเค โอ้สนุกดีว่ะ โอ้สนุกดีครับ สนุกดี Yeah.
Right, later.
Oh, it's too small wave. เดี๋ยวดูเขาเล่นนะครับ มาดูเขาเล่นนะฮะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว อ๋อ ยังไม่โตเท่าไหร่ รออันนึง
Okay, again for you.
No.
Yeah, I take one.
You test one. เดี๋ยวให้ลองเล่นดูมั่งครับ ของเขาระดับโปรต้องขึ้นใหญ่ๆนะฮะ ขึ้นโตๆเนาะ แต่ช่วงนี้มัน หาลูกเล็กๆ เล่นไปเล่นมาก็หอบเหมือนกันนะ นานๆเล่นทีครับ คนที่เล่นเก่งเขาจะเล่นท่าเล่นอะไรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะ ที่ ขึ้นที่ฝั่งอันดามันขึ้นโตนะฮะเล่นกันสนุกเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับน่าจะได้ลูกนี้ อ๋อยังรออยู่ ดูขึ้นลูกนี้ครับฟึบ ดูขึ้นลูกนี้ครับ ฟึบ <laughs> ใช่ป่ะ ได้ป่ะอ๋อไม่ได้ ยังไม่โตเท่าไหร่ รอดูลูกนี้ โอเค go มาแล้วครับ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ surfboard วังเบิร์ดจันทิมารีสอร์ทครับ